สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาชมมะระ ไปกินได้หลายลูกแล้วนี่ นี่ลูกเล็กๆกำลังขึ้นเยอะเลย ยอดงามงาม เจอฝน ยอดใหญ่เลย แล้วก็ลูกกำลังเยอะอีกเห็นไหม นี่ และหน้านี้ปลูกง่ายดีค่ะทุกคนเห็นไหม นี่จะลูกเล็ก อันนี้ก็ลูกเล็กๆเห็นไหม ใหญ่มางามมากเลย ปลูกนี่ค่ะ นี่อีกลูกหนึ่ง เราจะเอาอะไรมา มาไว้ดีไหมเนี่ย เอาขวดโค้กมา เข้าในนี้หรือเปล่าเนาะ กลัวแมลงวันทอง <coughs> กลัวนางวันทองมาเจอจังเลย เนี่ยค่ะ ลูกหนึ่งอู้เนี่ยสูงสูงนี่ โอ้ถ้านางวันทองมาเจอนะแย่เลยนะ นี่ลูกหนึ่งค่ะ อืม ลูกเบลเลอร์เบล่าอะไรนี่ อันนี้ไม่ขมนะ ถ้าขนาดนี้แล้วไม่ขมค่ะ เอาหมูสับยัดไส้ต้มจืดได้เลย นี่ลูกหนึ่ง เป็นชุดหลังๆนี่ก็ยังสวยอยู่เนาะ มะระจีนน่าปลูกว่ะ อืม แต่เราเก็บลูกนี้ดีกว่ามั้งนะ ทำไปยัดไส้ เดี๋ยวค่อยค่อยเก็บดีกว่า เดี๋ยวโชว์ไว้ก่อน น่ะ เวลาลูกค้ามาเจอเราได้ขายเมล็ดมะระเยอะแยะเลย ลูกดกดีจริงๆ น่าปลูกค่ะทุกคน ปลูก ไม่ แค่ลงดินแล้วก็ทำค้างให้เขาเนี่ย เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ